เห็นสามบ่แล้วก็จักย่างเข้าย่างออกเอาเนาะ ท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้นะ ผมนำมาอำเภอนาแกเหตุที่มาเพราะว่าผมขึ้นฮอดบ้านเค้นไม่ได้ผักได้แห่แพ่ใส่บืออยู่ใส่แหละมันเยอะหมาเลยได้ที่มานี่เพราะว่ามันมาหาพี่น้องนี่แหละแล้วก็เพิ่นเป็นอันชื่อลิ้นมาได้ไหนเหรอ
ชื่อติ่งค่ะ
ชื่อติงเอ้ยกระติงอันนี้นะอันนี้ชื่ออันคือเหรอ
แอปปี้
ชื่อแอปปี้ เหตุที่ต้องมาเนี่ยเพราะว่าพากันไปอันฟ้อนผีหมอฟ้อนผีหมอนี่ผมมาศึกษาเบิ่งแล้วนะบ่แม่นเขาไปงมงายได้เขาไปทำพิธีไหว้ครูคือกันกับคนภาคกลางยกครูไหว้ครูอันนี้เว้าภาษาง่ายๆว่าเลี้ยงผีหมอผีตัวนี้เนี่ยหมายถึงว่าครูบาอาจารย์หรือหมอมนตราคาถาแต่เมื่อนี้นะอย่าเฝ้าเว้าหลายหิวเขา นี่เพิ่นพากันเฮ็ดข้าวปุ้นนี่ อันนี้นะน้ำยาปลา Forest Medicine <laughs> ใส่ตีนพร้อมเลยนะ ผู้ใดจะถือตีนดีดปลาละมานี้โรเดอร์นี่ว่าทำลายแตกเว้ย <laughs> แล้วก็ข้าวปุ้นนี่ก็บีบสดเอา
ค่ะ
โอ้ผู้ใดเป็นผู้บีบ
นี่แหละ
อ๋อแป้งข้าวปุ้นได้เฮ็ดเองบ่
แป้งข้าวปุ้นน่ะสั่งสำเร็จอันเพิ่นเฮ็ดมาให้ข้าวปุ้นบ้าน
โอ้ได้แป้งแล้วเอาละมาเฮ็ด
ค่ะ
และก็ผักนี่นะหมอสั่งว่าเจ้าน่ะให้หูจักกินผักแน่มันจะกินง่ายถ่ายสะดวกและมันก็มีผักเขียวๆนี่โดยเฉพาะผักน้องตู่นี่จะไปว่าอีเด้อไม่สุภาพต้องเรียกผักน้องตู่นี่มักกินหลายแต่ว่าปัญหาในกินลาพะเยอะตดวันนี้นะแต่เดี๋ยวได้กระยาดอกจะพาว่านี่มาคือนี่ โอ้ยเอาตีนมาก่อนเลยโอ้คือคนลุกวะโอ้ผีเข้าแล้วบ่บาดนี้ โอ้แม่เพื่อนนำหมาบ่คำคอบแต่แท้ได้นี่
อืมเพราะว่าไปค่ะแค่
อ๋อ ตัวดี คือเวลากินข้าวปุ้นเนี่ยเพื่อนบอกว่าอย่าให้กินคำโป้หลายมันไม่สุภาพเพื่อนว่านะ โอ้ มันต้องน้ำหลายๆเนี่ยได้ มาเคอดูพี่น้องนี่ อ๋อ ตัว โอ้น้ำลายโยนน้ำได้นั่งพักดิ <laughs> อย่าท่านผู้ชมอย่าน้ำลายแตก <laughs> ภาษาที่ผมว่าในภาษาผู้ไทยบ้านนาแกผู้ไทยว่าบ้านนาแกผมมีผู้ไทยฮะนะที่เป็นลักลี่อยู่ภูเขาไป นี่เบิ้งเนี่ยอ้ามอาปะซะก่อนพุทโธธัมโมสังโฆ
สงสารสำเร็จบ่อาจารย์
มันนัวมันกลมกล่อมบ้านเฮาว่ามันอำลำอำลำเขากะ อลีไรและกะ บ่เผ็ดหลายตอนนี้กินเผ็ดไปเลย ถ้าผมกินเผ็ดผมจะหน้าแก่อันนี้ผมไม่ค่อยกินเผ็ดผมเลยหน้าอ่อน แล้วก็ที่สำคัญ <laughs> ผงชูรสผมถามแล้ว ใส่ไหม ใส่แต่นิดหน่อย แล้วเขาเอาน้ำตาลแทน เพิ่นเว้านะ ฮะ ผักอีตู่นะ นี่ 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 อื้อหือ
มันถึงจะหมดเนาะ
อันที่มันมานี่นะ มันมาช้าแล้วเขากิน เขาขายตั้งแต่ 10 โมง แล้วมันก็หมดอยู่เที่ยงหรือบ่ายโมง นี่ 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 เพื่อผัก เพื่อหั้น เพื่อนี่ใส่เนี่ย โพดแล้ว โพดแล้ว อันผู้ศีลทั้งหลายบ่ต้องมาเด้อ เฉพาะท้าวไซย คำเลาะนี่ก็ดังทั่วบ้านทั่วเมืองก็ได้ บ้านเกิดอยู่นี่นะ นี่ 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 เอาอีกสักคำ โอ้ย อย่าว่ามากินคำโป้เด้อ เดี๋ยวไม่สุภาพ ความแซ่บมันสตัน เอ้า รับรองมานาแก ให้มาร้าน
ขนมจีนบีบสดคุณแอฟ
ขนมจีน
ธ.ก.ส.
ขนมจีนบีบสดคุณแอฟ ข้าง ธ.ก.ส. ทางลงน้ำก่ำ จากอำเภอนาแกเข้านครพนม อยู่ซ้ายมือ ถ้าบ่แซ่บ ให้เอาหน้าแข้งไปเตะเหลี่ยมเสา 7 ทีฟรี แต่ถ้าแซ่บให้อ้างชื่อผมว่าท้าวไซย คำเลาะแนะนำมากิน แล้วทางนี้ผมก็ได้รับการแนะนำว่า ผมแนะนำมา ทั้งแจกทั้งแถม
ขอบคุณ
รับประกัน ขอบคุณ มาพี่น้อง Hello I love you อีกคำหนึ่งก่อน อีกคำหนึ่งก่อน มีวิญญาณผีดูดเลือด กินเลือด โลกนี้มีเราสองคน I love you.